มาแก หอยทอดนายคิ้มเลิศองค์พระนครปฐมพ่อค้าพ่อใจเขาก็คือเลิศงานดีไม่แพ้กับหอยทอดเลยแก วันนี้ฉันมาเจดีย์องค์พระนครปฐมเลิศมากบรรยากาศคือร้อนนิดนึง แต่ก็โอเคมีความเย็นของลม เมนูราคาเขาก็มีบอกเลิศอยู่นะเขาเริ่มขายตั้งแต่5 โมงเย็นนะแกใครจะไปก็ดูเวลานิดนึงที่จอดรถอะไรเขาก็มีนะเลิศที่นี่เขาจะเริ่มขายกันตั้งแต่5 โมงเย็นเป็นต้นไปเนาะมาถึงฉันก็สั่งแบบไม่คิดชีวิตจ้าอส่วน1หอยนางรมทอด1หอยแมงภู่ทอด1อส่วนกลับบ้าน2ก็ผู้เขางานดีอะเนาะเราก็ต้องจัดเต็มนิดนึงดูความกระฉับกระเฉงของนางก็คือเลิศความสาดน้ำมันก็คือที่เห็นแล้วอยากจะเอาหน้าไปรับน้ำมันมากเขามีหอยทอดถาดด้วยนะแกเลิศ300หอยทอดถาดนายคิ้มเป็นไงเลิศเขามีการส่งต่อกิจการรุ่นสู่รุ่นด้วยนะแกอันนี้ไม่แน่ใจว่าใช่แม่หรือเปล่าถ้าเกิดฉันเข้าใจผิดก็ขอโทษนะแกนายแม่นางก็คือสาดไม่ยั้งใส่แบบจัดเต็มหอยจุกๆเลิศเลิศดูดิดูหอยดิแกคือมองราคาแล้วก็คือแบบ โอ้โหโอ้โหขายเอาสังคมมั้งคะคุณพี่แล้วคือแบบไซส์หอยนี่ก็คือไม่เล่นบอกเลยนางไม่เล่นคือจะใส่อะไรเยอะขนาดนั้นนะอ๋อรู้แล้วความกระฉับกระเฉงนี่ได้ใครได้แม่มาใช่ไหมเนี่ยฮะความฉ่ำก็คือเลิศดีเวอร์อ่ะเดี๋ยวหาว่าฉันโกหกแกดูดิฉันจะซูมให้ดูความหอยมันไม่ใช่แค่ความหอยมันคือฟาร์มหอยแกถ้าจะใส่หอยเยอะขนาดนี้หนูก็ขอเป็นยอดกระถินหอมเจียวแล้วก็ขอเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดมาด้วยเลยค่ะคุณพี่อันนี้ก็คืออส่วนที่แท้ true นะแกไม่ใช่แค่แป้งแบบว่าสวกๆหรือแบบอันนี้คือมันหนึบๆอะแกมันเลิศและต่อจากนี้ไปคือการโชว์กายกรรมฟังเจ้าไฟนี่ลุกโชติช่วงเลยแกใกล้อีกนิดเดียวนะคิ้วฉันหายบอกเลยคุณแม่เก่งมากค่ะและนี่คือ finish look ของหอยทอดนายคิมฉันขอยืมก่อนนะ finish look เนี่ยอีหมอสีสันดูดีมากเลิศอันนี้หอยแมงภู่และนี่คือทุกสิ่งอย่างที่ฉันวู่วามก็คือที่ไปมาก่อนหน้านี้เต็มท้องอยู่เลยค่ะแต่ความตะกละตะกรามของฉันก็ไม่หยุดเพียงเท่านี้กินไปค่ะราดไปค่ะน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่คือเลิศมากนะบอกเลยน้ำจิ้มมีความแบบกลมกล่อมมากมอตอคือชอบมากแล้วฉันจะกินยังไงเข้าไปหมดคะคุณผู้ชมช่วยแนะนำหน่อยแกนายคิมเนี่ยไม่ใช่พ่อหนุ่มคนเมื่อกี้นะนายคิมคือพ่อของเขาแกดูความหอยดิความหอยความใจคือเลิศมากเลยแล้วหอยคือสดแล้วก็เด้งมากบอกเลยแอบรู้มาว่าเจ้าของร้านเขาชื่อเต็งหนึ่งด้วยก็ไม่รู้ว่าจะเต็งหนึ่งทุกอย่างหรือเปล่าวันที่ฉันไปก็ไม่ค่อยร้อนมากนะตอนฉันไปกินก็ประมาณ5 โมงนั่นแหละ4 โมงครึ่ง5 โมงเนาะที่มาเร็วก็เพราะว่าขี้เกียจไปแย่งที่จอดรถอ่ะจะให้ดูความหอยของอส่วนอันนี้อส่วนนิ่มนะเลิศดูดิดูหอยดิแล้วแป้งก็คือมีรสชาติเหนียวนุ่มหนึบหนับมากบอกเลยนายคิมนี่คือฟินสุดคือขนาดฉันอิ่มมาแล้วอะแกคิดดูดิฉันกินหมดอะแล้วคือจานใหญ่มากจานนี้ก็คือหอยทอดเป็นหอยนางรมทอดเนาะเลิศเหมือนกันแป้งมีความกรอบแล้วก็มีรสชาติที่ดีมากอันนี้ขอรีวิวแบบไม่อวยเลยนะพวกแกต้องมาลองนะฉันบอกเลยว่าต้องมาลองในระหว่างที่เรากินไปเราก็แอบดูผู้ชายข้างหลังเนาะผู้หญิงที่นั่งกินหอยทอดอยู่ตรงนี้เป็นของคุณนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูหน้าอีกทีหนึ่งเดี๋ยวไม่เชื่อเห็นไหมแก เลิศฉันบอกแล้วเอาไงอะยังไม่รีบมาอีกเหรอขยันหล่อเป็นเจ้าของกิจการเลิศอันนี้คืออส่วนที่ฉันสั่งกลับบ้านนะบอกเลยว่าเอากลับมากินที่บ้านก็ยังอร่อยเหมือนเดิมหนึบเหมือนเดิมเวลาแกสั่งอะแกก็บอกเขาว่าแยกถั่วงอกเนาะเอากลับมาผัดเองเลิศใครชอบคลิปนี้ก็ตามไปตามนะแล้วเจอกันแก